สวัสดีค่ะ clpcar รถไฟฟ้านะคะ รถไฟฟ้าสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะ มาเจอกับต้นอ้ออีกแล้วนะคะ กับช่องของเราค่ะ วันนี้นะคะต้นอ้อจะมาคุยเรื่องของหัวข้อของการสั่งซื้อรถไฟฟ้า มีลูกค้าถามมาเยอะค่ะ ว่าเวลาสนใจรถไฟฟ้าเนี่ยจะสั่งซื้อยังไงหรอ ช่องทางติดต่อยังไง ขั้นตอนการสั่งซื้อยังไงนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ รถไฟฟ้านะคะ ก็จะมีทั้งเว็บไซต์นะคะ เบอร์โทรเอ่อ add เอ่อ add ไลน์มานะคะ หรือว่าตามเพจเพจ clpcar ของเราได้เลยค่ะ Facebook นะคะ หลังจากที่ลูกค้าเข้ามาในช่องทางการสั่งซื้อของเรา แต่ละช่องทางที่แจ้งมาแล้วนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยสอบถามว่าสนใจรถรุ่นไหน โดยที่เวลาแจ้งจะรบกวนให้แจ้งรหัส แจ้งรหัสรถ รุ่นรถที่อยากได้ของเรามีทั้งหมดนะตอนนี้นะที่พร้อมขายเลยนะสี่รุ่น ก็คือจะมีรุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง รุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ที รุ่น เอ็ม ศูนย์ สี่ แล้วก็รุ่น เอ็ม ศูนย์ สี่ ที ค่ะ ทีนี้แต่ละรุ่นมันต่างกันยังไงนะคะ ยังไงต้นอ้ออยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามช่องของเรา และเข้าไปดูรายละเอียดว่าแต่ละรุ่นมันต่างกันยังไงหรือสอบถามมาก็ได้นะคะ หลังจากที่เรารู้รุ่นแล้วว่าเราจะเอารุ่นไหน เราก็จะมาคุยเรื่องราคากัน ราคาแต่ละรุ่นไม่รวมค่าส่งค่ะ ค่าส่งนะคะ อย่างถ้าเป็นต่างจังหวัดจะมีค่าส่งนะคะ อย่างต่างจังหวัดจะมีค่าส่ง หลังจากสรุปเรื่องการจัดส่งอะไรเรียบร้อยสรุปยอดกันเรียบร้อยนะคะ การสั่งซื้อนะคะ จะมีการชำระมัดจำ ห้าพัน บาทค่ะ หลังจากนั้นนะคะที่เหลือชำระปลายทางตอนรับรถค่ะ เราจะมีช่างมีเจ้าหน้าที่ขนส่งนะคะ ไปส่งถึงหน้าบ้านสอนขับตรวจรับรถแล้วค่อยจ่ายตังค์ที่เหลือค่ะ ดังนั้นนะแล้วลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ ว่ารถที่ได้มาเนี่ยจะตรงปกหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะอ่ะจบขั้นตอนเรื่องการสั่งซื้อแล้วนะ อย่างนี้นะลูกค้าก็สบายใจได้เนาะระยะเวลาการจัดส่ง เจ็ด วันค่ะรถทุกคันนะคะ เราผลิตใหม่ อย่างที่เห็นข้างหลังนี้นะคะ ผลิตใหม่ทุกคันเลยค่ะ ทุกคันผลิตใหม่หมดนะคะ วันนี้นะคะต้นอ้อมีคิวส่งรถเนี่ยสองคัน ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ที รุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ที ก็คือจะเป็นรุ่นที่นั่งได้ สี่ถึงห้า ที่นั่งค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นการขับแบบแฮนด์มอเตอร์ไซค์ค่ะ ที่นี่นะคะรถรุ่นนี้จะไปส่งที่เชียงใหม่นะคะ ข้อดีของรถรุ่นนี้ทำยังไง มันขับโดยใช้มือไม่ต้องใช้เท้าเลย คนแก่ผู้สูงอายุผู้พิขาเข่าอ่อนแรงขับได้หมดนะคะ ขับง่าย ข้างหน้าหนึ่งที่นั่ง ข้างหลังสองที่นั่ง ท้ายสองที่นั่ง ท้ายสองที่นั่งนะคะ ปรับเป็นกระบะได้ ปรับเป็นกระบะได้สารพัดประโยชน์นี่เรามีแท่นชาร์จนะคะ กับตัว timer แถมไปให้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้า อ่ะทีนี้เนี่ย รุ่นนี้ลูกค้าความพิเศษคือลูกค้าเขาบอกว่าเขาอยากได้ belt เขาอยากได้ belt สองตอนเลย มันมีคนถามมาเยอะไงว่า ไม่มี belt แล้วแบบนั่งตั้งไปจะตกหรือเปล่าคุณมันไม่ตกเพราะรถมันไม่ได้เร็วมากนะคะ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยก็จะมี belt ด้วยอีกชั้นหนึ่งก็ได้ belt เนี่ยมันจะเป็นวิธีการคาด belt แบบเอวคาดที่เอวนะคะ เหมือน เหมือนบนเครื่องอะเครื่องบินอะเนี่ยเปิดแล้วก็ปิดเปิดง่าย ๆเลยนะคะ ข้างหลังก็เหมือนกันนั่งได้สองที่นั่ง นั่งได้สองที่นั่งรุ่นนี้นะคะ นั่งได้สองที่นั่ง มีที่พักแขนพักเท้าให้ ท้ายตรงนี้เก็บของได้เหมือนเดิม เก็บของได้เหมือนเดิมค่ะ รุ่นนี้ รุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่รุ่น เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ที ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ รุ่นนี้ไม่รวมจัดส่งนะ แต่ข้อดีของมันคือมันคันใหญ่ มอเตอร์ใหญ่ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แบตเตอรี่ ห้า ก้อนนะคะ เห็นไหมคะว่ามันใหญ่นั่งสองคนเรียงกันได้ นะคะ รับรองว่าปลอดภัย มีทีมงาน service วิ่งทั่วประเทศ ต่อมามาอีกรุ่นหนึ่งค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นน้องใหม่รุ่นใหม่มาแรงเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นขับพวงมาลัย ขับพวงมาลัยเหมือนรถยนต์รถกอล์ฟเลยนะคะ พวงมาลัยเบามาก เห็นไหมคะว่าพวงมาลัยเบามากนะคะ มีคันเร่ง มีเหยียบเบรก นะคะ มีเบรกมือนะคะ นะคะ เวลาเรา กดเบรกมือก็กดไปที่เบรกหนึ่งทีนะคะ หน้าจอดิจิตอลนะคะ ปุ่มเดินหน้าถอยหลัง เกียร์ speed นะคะหนึ่ง สอง สาม รีโมท สัญญาณกันขโมย มีหมดนะคะ พิเศษคือข้างหน้าเนี่ยมันนั่งได้สองที่นั่ง นั่งได้สองที่นั่ง นี่เดี๋ยวต้นอ้อนั่งให้ดู นี่นั่งได้สองที่นั่ง อย่างต้นอ้อตัวเล็กเนี่ยมันนั่งได้สองที่นั่งเห็นไหมคะ แต่ถ้าอย่างคนตัวใหญ่จะนั่งได้คนเดียวเนาะ แต่ว่าความสบายของเบาะมันกว้าง มันกว้างนะคะ ส่วน ข้างหลัง นั่งได้สอง นะคะ ท้าย ได้สอง ท้ายได้สอง เป็นกล่องเก็บของได้ด้วยท้าย ตรงนี้เป็นกล่องเก็บของให้ด้วยนะคะ นี่ เปิดให้ดูนะคะ เปิดให้ดูเป็นกล่องเก็บของ รุ่นนี้กับรุ่นนี้ท้ายเป็นกล่องเก็บของเหมือนกัน เหมือนกันเลยนะคะ ที่พักแขนนะคะ พักเท้าให้สะดวกสบายขับง่ายนะคะ ใครอยากชิลๆสายแบบขับชิลๆสวยๆ แบบขับสบายๆอย่างเงี้ย ก็คือคันนี้เลย รุ่น เอ็ม ศูนย์ สี่ ที นะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้คือรุ่น เอ็ม ศูนย์ สี่ ที เป็นการขับแบบพวงมาลัย นั่งได้ ห้าถึงหก ที่นั่งค่ะ รุ่นนี้นะคะ เอ็ม ศูนย์ สี่ ที นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ระบบช่วงล่างเป็นดิสเบรกผ้าเบรก จานเบรก มีน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย มีน้ำมันเบรก โช้คสี่ต้น ขับ smooth ขับสบาย รับรองว่า คุณใช้แล้วจะติดใจเรื่องงาน service หลังการขาย ไม่มีปัญหาเรามีทีม service วิ่งทั่วประเทศ อะไหล่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ หากใครสนใจสามารถเข้ามาสอบถาม inbox โทรมานะคะ Facebook เว็บไซต์ YouTube ได้หมดเลยนะคะ วันนี้ต้นอ้ออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ